นี้ นักแสดงพร้อมแล้วลูกๆนักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ
สวัสดีค่ะ พวกพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจะมาแสดงละครเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นบทละครของสุนทรภู่ที่ได้แต่งขึ้นมา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ จะกล่าวตับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมภาเชษฐา องค์อภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่คูหา มาช้านาน พระอภัยมณีและศรีสุวรรณเดินทางจากบ้านเมืองหลังจากถูกท้าวสุทัศน์ผู้เป็นพระชนกเนรเทศด้วยเหตุที่พระอภัยมณีเรียนวิชาไม่เก่งไม่สมกับที่เป็นโอรสกษัตริย์ ทั้งสองก็ได้เดินมาพบพราหมณ์ทั้งสามคือโมราสานนท์และวิเชียรและได้ขอให้พราหมณ์ทั้งสามช่วยสอนวิชาให้แก่ตนค่ะ
ท่านพราหมณ์ทั้งสามโปรดช่วยสอนวิชาเป่าปี่เป่าขลุ่ยให้ข้ากับน้องชายข้าด้วยเถิด
ได้สิ แต่ข้าขอถามอะไรท่านสักอย่างได้ไหม
ได้ แล้วท่านจะถามอะไรล่ะ
ทำไมท่านถึงมาเรียนวิชาเป่าปี่แทนที่จะเรียนวิชาศาสตราวุธการต่อสู้ต่าง ๆ
เพราะข้าชอบความสงบ ข้าไม่ชอบการรบราฆ่าฟัน
ไหนท่านลองเป่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
ได้
หลงใหล
โอ้โหปลาเยอะแยะจังเลยดูสิตัวเล็กมากจะกินให้หมดซะเลย ข้าสวยใช่ไหมคุณจะว่าข้าสวยใช่หรือเปล่า จะรู้เปล่าข้าสวยสุดในท้องสมุทรแห่งนี้ข้าชื่อเป็นนางยักษ์ชื่อว่านางยักษ์ ผีเสื้อสมุทรนั่นเองเอ๊ะมีเสียงอะไรเอ่ย นี่ข้าได้ยินเสียงแล้วเสียงเพราะมากเลยอ่ะน่ารักอะเสียงอ่ะ เรื่องอย่างเช่นนี้แล้วผู้ชายคนนี้ต้องเป็นสามีของข้าข้าทนไม่ไหวแล้วโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเพียงโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยเพียง เสร็จข้าละคราวนี้ ข้าปีนขึ้นมาเอาดีกว่าดูสิผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของข้าเสร็จข้าแน่ๆ โอ้โหมนุษย์ลูกน้ำทั้งสองคนจะเลือกคนไหนดีอ๋อข้าเลือกได้แล้ว ไม่ได้การละข้าต้องแปลงกายเป็นสาวสวยที่สุด มิฉะนั้นข้าต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงดูซิว่าข้าจะสวยหรือเปล่าทุกท่านดูสิคะ สัดส่วนของดิฉันสามสิบ สามสิบ สามสิบนะคะสูตรเร่งหัวเร่งดอกเลยทีเดียว ถึงเวลาแปลงร่างแล้วโอมฉันต้องสวยโอมเพียง <laughs> สวยไหมคะ
ท่านพี่ ท่านพี่เพคะ
นี่เจ้าเป็นใครและที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือถ้ำผีเสื้อเพคะ ข้างนอกมันมีนางยักษ์ร้าย ท่านพี่อยู่กับหม่อมฉันที่นี่นะเพคะ
ได้งั้นข้าจะอยู่กับเจ้า
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ครองรักกับพระอภัยมณีจนนางให้กำเนิดบุตรชายชื่อสินสมุทร จากนั้นสินสมุทรก็ได้อายุแปดปี วันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกไปหาอาหาร ฝ่ายสินสมุทรเห็นว่าพ่อของตนหลับจึงแอบไปเล่นวิ่งเล่นที่คูหาและได้เห็นฝูงปลานานาและได้เห็นเงือกกำลังเล่นน้ำอยู่ สินสมุทรก็วิ่งจับเงือก ตนหนึ่ง จึงนำมาให้พ่อของตนดู
ตาทอนพ่ออันนี้ตัวอะไร
เขาเรียกว่าเงือกลูกแก่ด้วย ท่านเงือกข้าขอถามอะไรท่านสักอย่างได้ไหม
ได้
ข้าอยากออกจากถ้ำนี้เหลือเกินแต่ข้าไม่รู้ว่าข้าจะไปทางทิศใดดี
ท่านต้องไปทางทิศนู้น แต่ท่านต้องรอให้นางผีเสื้อสมุทรตายใจก่อน แล้วข้าจะพาเจ้าไปที่เกาะแก้วพิสดาร
เป็นความจริงเหรอท่าน
จริง
งั้นลูกสินสมุทรพาพ่อเงือกเข้าไปปล่อยลงทะเลแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะพาลูก หนี
พอนางผีเสื้อสมุทรกลับมาถึงถ้ำแล้วก็นำผลไม้มาให้ลูกผัว เมื่อค่ำลงทั้งสามก็ได้พากันหลับ แต่นางผีเสื้อสมุทรเมื่อจะพรากลูกพรากผัวก็ได้นิมิตฝันและเล่าให้พระอภัยมณีฟัง
ท่านพี่ เมื่อคืนนี้น้องฝันร้ายเพคะ น้องฝันว่ามีคนมาควักลูกตาน้องออกไป น้องจะทำเช่นใดดีเพคะท่านพี่
อ๋อพี่รู้แล้ว คงจะเป็นกรรมน้องต้องไปบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นเวลาเจ็ดวันที่ใต้ถ้ำแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
จริงเหรอเพคะท่านพี่
จริง
งั้นน้องต้องไปแล้ว ท่านพี่ดูแลลูกให้ดีนะเพคะท่านพี่
ได้
จากนั้นนางก็ได้ไปบำเพ็ญเพียรภาวนาตามที่
สินสมุทร
พระอภัยมณีบอกเป็นเวลาเจ็ดวัน
สินสมุทรมาหาพ่อที่ลูก เจ้าไปตามพ่อเงือกเข้ามาเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าหนี
เราต้องหนีจริงเหรอพ่อ
ใช่แม่เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าไปอยู่กับเสด็จปู่เสด็จย่าเองไป
ท่านพี่เพคะ ลูกสินสมุทร ลูกอยู่ที่ไหนลูก มาหาแม่สิ
หรือว่าพวกเจ้าหนีข้าไปแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นข้าต้องแปลงกายเพื่อจะตามล่าพวกเจ้า
โอ้ เออ ไหนพวกมันไปแล้วเหรอไหนพระอภัยมณีอยู่ที่ไหนลูกสมุทรลูกแม่เจ้าอยู่ที่ไหน ข้าโมโหเหลือเกินนู่นเห็นแต่หางวิ่งไวๆๆแล้ว นึกว่าข้าจะตามเจ้าไม่ทันเหรอไปข้าจะตามหาเจ้าไปเจ้าอยู่ไหน เอ๊ะเห็นแค่พ่อเงือกแก่ๆตัวเดียวเหรอข้าจะจัดการเจ้ามานี่สิข้ากินเลยดิเงือกผู้หญิงก็มีด้วยกินได้หมด กินเนี่ยกินหมดแล้วเนี่ยกินไม่หมดเลย
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์เราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก
ไม่จริงเรายังมีลูกๆกันเลยนะพี่คะท่านพี่ ท่านพี่ ลูกที่สมุทร ลูกที่สมุทรของแม่มาหาแม่ใกล้ๆหน่อยลูก ลูกแม่ ไปกับแม่นะลูกนะ
สมุทรสุดแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล จึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไป จะเข้าใกล้ทูลหัวลูกว่านัก
ท่านพี่อย่าทิ้งผมฉันเลยเพคะท่านพี่ ท่านพี่ ในเมื่อท่านไม่ยอมไปกับข้า ข้าก็ต้องตัดสินใจแล้วนะท่านพี่แค่เกาะแก้วพิสดารแค่นั้นเหรอข้าจะใช้พลังของข้าที่มีทั้งหมด ท่านพี่ ในเมื่อข้าไม่ครองรักกับท่านในชาตินี้ ข้าขอเจอกับท่านในชาติหน้า
ค่ะบท บทประพันธ์เรื่องนี้เป็นของสุนทรเป็นของสุนทรภู่ที่ได้แต่งขึ้นมา ค่ะพวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะและต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนและช่วยชอและช่วยซ้อมพวกเรามาค่ะพวกเราต้องขอขอบคุณค่ะ